น้องนะครับเขาก็จะแนะนำบุคคลสำคัญต่างๆให้พี่น้อง หลังจากแนะนำแล้วนะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านก็จะกล่าวนะครับกล่าวว่าที่มาที่ไปของหมอลำมือนี้เป็นอย่างจะมีหมอลำนะครับหลังจากนั้นท่านจะกล่าวเปิดงานนะครับเพื่อบ่เป็นการรบกวนเวลาพี่น้องหลายนะครับ ครับสำหรับท่านแรกนะครับที่จะแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับก็คือผู้นำชุมชนนะครับจากหมู่สี่ท่านผู้ใหญ่สมานปัทมะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นท่านที่สองเจ้าของบ้านเจ้าของพื้นที่โดยตรงนะครับเจ้าของโรงเรียนแห่งนี้นะครับท่านผอ.รัชนีกรคงคูณครับผอ.หญิงนะครับ ครับสำหรับท่านต่อไปนะครับสองท่านที่จะขาดว่าได้นะครับเอาสามท่านเลยนะครับก็คือ สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเฮานะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอรุณีข้างเหล็กจากอำเภอราษีไศลนะครับ กับท่านต่อมาอีกนะครับก็คือประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนด่านนอกดงนะครับคุณวิรัตปัทมะครับ ครับท่านต่อมาอีกนะครับก็คือท่านผู้ซอยพนวัฒน์เรื่องเพชรนะครับจากทางหมู่สาม และก็ท่าน ชายสุดนะครับคุณไมอินพิมพ์นะครับผู้รับรองหมอลำนะครับเซียวหลายเซียวหมอลำเพิ่นนะครับและท่านสุดท้ายนะครับ งานเสร็จงานสำเร็จมือนี้นะครับงานราบรื่นมือนี้นะครับมือประสานสิบทิศนะครับท่านผู้ซอยพูนธรัตน์ลีลานะครับ ครับนี่ก็คือล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ที่อยู่นะครับแนวหลังที่สร้างความมวลความซื่อให้กับพี่น้องนะครับความสำเร็จให้กับพี่น้องครับ ก่อนนะครับก่อนที่พี่น้องเขาจะได้เบิ้งได้แสดงหมอลำหมอลำแสดงให้เบิ้งนะครับก็จะให้ท่านผู้นำชุมชนท่านได้กล่าวที่มาที่ไปหลังจากนั้นนะครับจะให้ท่านผู้นำชุมชนได้กล่าวให้โอวาทและก็กล่าวเปิดงานนะครับครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมานปัทมะได้กล่าวกับพี่กับน้องครับผม
อ่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามเนาะ สี่แล้วบ่ หาปีหน้าเนาะ หาสิบหกมีนา หกเจ็ดเนาะ อ่าเที่ยวที่หาปีหน้าเด้อเพิ่นจ้างล่วงหน้าไว้แล้ว อ่าก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณท่านฝ่ายคณะกรรมการ สถานศึกษาพร้อมกับผู้รักษาการโรงเรียนด่านดง ฝ่ายสนับสนุน พร้อมกับประธานสถานศึกษา โรงเรียนด่านดงพร้อมกับพี่น้อง ชาวด่านดงหมู่สามหมู่สี่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่ คณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อย อ่าบ่ได้เป็นทางด้านฝ่าย เจ้าหน้าที่สบราศีสไล อ่าถือว่าเป็นงานมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่จัดสรรให้พี่น้องได้ม่วนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบบ่ อ่ามวนอยู่แต่หนึ่งร้อยยี่สิบเด้อ แต่เมื่อสักครู่ในช่วงประมาณห้าโมงแลงก็หมอลำซิ่ง ที่วัดใหม่รวมใจสามัคคีธรรมด่านสามสี่ก็ถือว่าเป็นงานแสดงมุทิตาจิตให้กับท่านมหาชัยวัฒน์ราธิโกท่านมหาสุทน หมอลำซิ่งก็แล้วไปวังหาหกโมงแลง ก็เมื่อยเนาะก็บ่ได้พักผ่อนปานใดก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสำคัญอีกจัดสรรให้พี่น้องได้ม่วนกัน ม่วนแล้วก็ให้ม่วนอีก ปีหน้าวันที่สิบหก เห็นหมอลำลงไปก็จะวางสันทีเด้อได้วัตถุประสงค์ทั้งวัดใหม่รวมใจสามัคคีธรรมพร้อมกับด่านสามสี่ หมอลำเพิ่นสิลงไปบริจาคน้ำพีน้ำนองก็แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องในด้านการก่อสร้าง เมรุ ทั้งสถานที่ ทั้งวัดใหม่รวมใจสามัคคีธรรมด่านสามสี่ก่อสร้างเมรุนี่บ่ได้ก่อสร้างทั้งให้พี่น้อง หรือว่าทั้งวัดใหญ่ เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องชาวด่านน้ำตรงหมู่สามหมู่สี่ เบิดทุกครอบครัว วัตถุประสงค์ก็คือตามที่ทางด้านฝ่ายคณะกรรมการพร้อมกับผู้จัดจ้างหมอลำหมอลำก็เสียเงินแต่ถ้าหมอลำลงไปก็ขอความอนุเคราะห์กับพี่กับน้องเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ก็ที่ทั้งหมอลำลงลงไปก็ขอความอนุเคราะห์คนละสิบยี่สิบบาทคันบ่มีก็บ่เป็นหยัง มาร้อยยี่สิบบาทเครื่องดื่มก็เส้นเอา <laughs> เส้นเอาเด้อ เอาอีกอยู่บ่เทียที่หกปีหกแปด เอาสลองวิหารเนาะ สลองวิหารย่านในเบิงฟรีอยู่ เอาเบิงฟรีอยู่บ่ โอ้ยคักนอกบ้านนี่ ไอ้สายละทีมงานหมอลำซิ่งกังเว้นมาละบ่ นอนบ่ทันลุกมีแต่ว่าผู้ใหญ่หมานฟ้อนแล้วบ่ม่วนมาบ่ได้โอ้ยคิดได้จังใด คิดว่าเฮาสิมาบ่ได้เพิ่นว่า อ่ามวนน้ำกันเห็นน้ำกันเบิ่งน้ำกันงานสำเร็จลุล่วงไปบ่มีเรื่องมีราวบ่มีอคติต่อกัน ปีหน้าก็มีอีก ปีหน้าน่ะมีแล้วสิบหกมีนาหกเจ็ดปีหกแปด คันอยากให้มีอีก กะม่วนน้ำกันสุดท้ายก็ขออวยพรอวยชัยให้พี่น้องที่มาเบิ่งหมอลำให้มีแต่ความสุขความเจริญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงพ่อทองสถานที่โรงเรียนแห่งนี้ให้ปกปักรักษาพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนม่วนแล้วให้ม่วนอีกปีต่อไปมีอีกสวัสดีครับ
กับพี่น้องที่เคารพนะครับก็ผ่านไปนะครับกับหมู่ประธานหมู่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่สมานก็ได้ว่าว่าที่มาที่ไปนะครับของหมอลำมือนี้นะครับเลยท่านหนึ่งนะครับขอจังหน่อยหนึ่งก่อนที่พี่น้องเขาจะได้เบิ่งนะครับท่านผอนะครับอดีตท่านผอ ท่านผอทองคำเยี่ยมนะครับท่านก็เป็นคนบันดาลนะครับเห็นพี่น้องบันดาลเขาได้ มีหมอลำมาตลอดนะครับเพิ่นก็มีส่วนร่วมนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผอทองบอกกับพี่กับน้องกับลูกหลานเขาจังหน่อยหนึงครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับก็ขอเรียนท่าน ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน และก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ รายละเอียดของการจัดหมอลำมื้อนี้กับท่านผู้ใหญ่บ้านได้ กล่าวไปเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ทางอรุณีค้าข้างเหล็กและก็ทีมงานเครือข่ายของข้างเหล็กทั้งหลายได้จัดงานมื้อนี้เพื่อสิหาเงิน สมทบ สร้างเมรุ วัดป่าบันดาลวัดป่าสามัคคีธรรมหลังโรงเรียนนี่ครับมื้อนี้ไปคุยกับท่านมหา ท่านมหาที่รักษาการเจ้าอาวาสวัดท่านท่านว่า ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาว่าให้ได้ซอยกันได้หยังกัน เพื่อสมทบทุนในสร้างเมรุและก็ได้รับเกียรติจากทางอรุณีค้าค้าเหล็กเอาซองไปให้มื้อเช้าที่คุยคุยอยู่กับท่านมหาเพิ่นเอาซองไปให้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพิ่นสิได้ซอยหมอลำอีกโอ้ยซอยหาเงินสร้างเมรุอีกครับ กะขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านด่านและแขกผู้มีเกียรติที่มาฟังลำมื้อนี้ได้ซอยกันบริจาคคนละห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทบ่ว่าครับ บุญกุศลที่ท่านได้เฮ็ด บุญในครั้งนี้ขอให้บุญ หนุนนำคำสู้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จความเจริญ ทั่วทั่วหน้ากันครับและก็ในขณะนี้ขอขอบคุณ ผู้นำทั้งข้างเหล็ก และก็ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบสห ในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ และก็อพปร และก็ผู้นำชุมชน สู่ผู้สุคนครับก็ขอขอบคุณ ทุกทุกท่านครับที่มาให้ความร่วมมือรักษาความสงบดูแลน้ำกันครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหมอลำได้ความม่วนซื่นต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ เสียงปรบมือให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบพระคุณนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับก่อนที่พี่น้องเขาจะได้เบิ่งหมอลำสอดแจ้งมื้อนี้นะครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับลูกๆและหลานด่านดงดงนะครับสมกับหมู่บ้านเฮาที่เป็นหมู่บ้าน ท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมและก็ตลาดนัดชุมชนนะครับเฮามีวัฒนธรรมที่ดีในการแสดงในการเบิงหมอลำนะครับหมอลำคณะแล้วคณะเหล่าอย่างมาบันดาลเพราะว่าลูกหลานบันดาลมีวัฒนธรรม ลูกหลานบ้านไก่เรือนเคียงเขามีวัฒนธรรมนะครับเขามีดนตรีในหัวใจเพราะนั้นนะครับช่วงจากนี้ไปนะครับสอดแจ้งนะครับขอให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิงหมอลำอย่างมวลซืนนะครับโอกาสนี้ผมและก็ทีมงานก็ขอสวัสดีแค่นี้ครับผม
ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการกล่าวพบปะ จากทางคณะกรรมการผู้จัดงาน ได้กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน กติกาของหมู่บ้านและชุมชนให้พี่น้องได้รับทราบ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราชาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มีโอกาสมาส่งมอบความสุขอีกรอบหนึ่งนะครับบนเวทีแห่งนี้ณสถานที่แห่งนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ครับคณะครูอาจารย์ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านด่านหัวดงพี่น้องชาวอำเภอ ราษีไศลแฟนเพลงพี่น้องไกลๆที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ครับ ส่งมอบความสุขบนเวทีแห่งนี้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานจังหวัดผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม ปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงกาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดกาแฟเสนอภูมิใจเสนอสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโลกพระทานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชิญครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้เข้าสู่ลานเพลินแห่งนี้ณบ้านด่านหัวดงตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดร่วมกับรวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม ขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกเสียงปรบมือและกำลังใจ ส่งมอบความสุขกันต่อมอบหน้าที่ให้กับ